พามพามนี่ ชั้นอะไรนะ ชั้นหก โอ้โหเขาเรียกเขาเรียกว่าห้องอะไรเฮีย Family Suite โอ้โห ฟางฝางมากฟางฝางบอกเลยนะ นี่ ครัวเบ้อเริ่มเทิมตู้เย็น นี่ ซิงค์สองหลุม เตาไฟฟ้ากาน้ำ มีเครื่องซักผ้าด้วย ห้องรับแขกโอ้โหโซฟาเบ้อเร่อเทอเลยครับ โต๊ะกินข้าวก็ใหญ่ด้วย อ่ะนี่มีห้องนอนตรงนี้ โอ้โหกระจกบานใหญ่เลยโอ้ย <laughs> เตียงสองที่นะครับ นี่ห้องน้ำ นี่ อ่างอาบน้ำด้วย อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องน้ำฝั่งนู้นกัน ผมว่าน่าจะมีห้องน้ำในตัวนะ เดี๋ยวดูซิดูซิ อ่าห้องนี้เป็นเตียงคู่นะ นี่แล้วก็มีตู้ไฟเตียง ตู้เสื้อผ้าข้างๆ แล้วก็ห้องน้ำแยกโซนเปียกแห้งนะครับ เฟี้ยวฟ้าวมีอ่างเหมือนกัน นี่ โอ้ใหญ่มากเลย เท่าไหร่เฮีย ปกติเท่าไหร่ ปกติหมื่นสี่เฮียได้มาในราคาสามพันบาทเท่านั้น <laughs> ไม่ใช่ <laughs> คือได้มาแบบสปอนเซอร์ว่างั้นเถอะ มา โอ้สบายจริงโอ้ยขอนอนก่อนละกันนะเด็กๆเอ้ยสบาย
ทำไมอ่ะอยากเล่นเหรอ